ใดปากพารวยยิ้มรับทรัพย์วาจาชนะเลิศ คิดสิ่งใดได้สิ่งนั้น ค้าขายดีมีเฮง อยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ว่าจะเป็นราศีของคุณหรือเปล่า ต้องติดตามให้จบคลิปนี้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดหัวใจและบันทึกเซฟคลิปนี้เอาไว้ด้วยนะครับ เรามาฟังกันครับว่าคุณอยู่ในสี่ราศีนี้หรือเปล่าที่จะเป็นราศีปากพารวย นะครับ ยิ้มรับทรัพย์วาจาชนะเลิศค้าขายดี มีเฮงนะครับ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เพราะช่วงนี้ครับดาวพุธเด่นส่งผลให้สี่ราศีนี้ครับได้แก่ชาวราศีสิงห์ราศีมิถุนราศีกันและราศีธนูนั่นเองครับ แน่นอนครับช่วงนี้ครับดาวพุธนะครับโคจรได้ตำแหน่งที่ดีส่งผลให้ราศีแรกคือราศีสิงห์ครับในเรื่องของโชคลาภนะครับในเรื่องของการเงินครับช่วงนี้เรียกว่าราศีสิงห์นี่อู้ฟู่นะครับการเงินเข้านะครับไหลแบบดั่งสายน้ำนะครับ ราศีต่อมาครับคือชาวราศีมิถุนและราศีกันครับสองราศีนี้ครับได้รับอิทธิพลของดาวพุธที่เป็นดาวประจำตัวครับส่งผลเรื่องของความโชคดีเป็นราชาโชค ปากพารวย เจรจาอะไรก็สำเร็จนะครับ คิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนาเรียกว่าคุณเป็นราศีที่ ดวงดีนะครับ แล้วก็โดดเด่นมากๆครับ และที่สำคัญครับราศีธนูนะครับ ชาวราศีธนูครับ จังหวะดวงดาวส่งผลถึงชื่อเสียง ความก้าวหน้าความสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา เป็นดวงที่มีเสน่ห์ในช่วงนี้เลยก็ว่าได้ครับ ทั้ง4ราศีนี้ครับ คุณอยู่ใน4ราศีนี้หรือเปล่านะครับ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับว่าคุณใช่ราศีที่ผมบอกไหมนะครับ ขอให้โชคดีทุกคนครับ